สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีกุมนะครับ ดวงรายสัปดาห์วันที่ 2-8 สิงหาคม 2564 ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับ อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วย ชาวลัคนาราศีกุมนะ ดาวพฤหัสกุมลักดาวการเงิน ดาวโชคลาภนะ ดาวเสาร์ครับ สถิตภพวินาศเป็นเกษตราธิบดี ราหูก็คือดาวประจำตัวของท่านนั้นอยู่ภพที่ 4 พันธุนะครับ ดาวอาทิตย์ครับอยู่ภพอรินี่นะครับ ดาวพระศุกร์ พระพุธ พระอังคาร พระเกตเล็งลักอยู่ภพที่ 7ภพปัตตนิมฤตยูอยู่ภพสหัชชะ พระจันทร์วันที่ 2 3 อยู่ร่วมกับราหู ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เป็นคู่คราด 4 5 นี่ย้ายมาภพปุตตะ นะครับปุตตะ พอ 6 7 8 เนี่ยเข้าสู่ภพอริ ก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะ เพราะเป็นเกษตรนะครับ ทีนี้อ่ะชาวลัคนาราศีกุมนะดาวพฤหัสกุมลัคนี่ดีอยู่แล้ว เพราะเป็นนระ องค์เกณฑ์นะเป็นนระองค์เกณฑ์ก็คือ นระสุริยะเรืองรังสีโสละชีวะมีครบถ้วน3องค์โสภีกุมลักแม้แต่องค์เดียวยศนั้นนาพัน เป็นจุดที่ดีนะครับเห็นไหมแล้วเขาเล็งดาวศุกร์เห็นไหมคู่ทรัพย์คู่โชคนะเล็งอะไรเล็งดาวพุธนะคู่เจรจาคู่ปัญญาความคิด แล้วก็เล็งดาวอังคารคู่สมพลด้วยนะครับ ถือว่าเป็นคู่ที่ดีกับดาวพฤหัสทั้งหมดนะรวมทั้งดาวพระเกตด้วยนะเกี่ยวกับเรื่อง Six Sense จิตวิญญาณนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองสำหรับชาวลัคนาราศี กุมก็ระมัดระวังวันที่2กับ3สักนิดหนึ่งเพราะว่าพระจันทร์มาทับ พระจันทร์มาทับราหูนะ ก็เป็นคู่คราดกันตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงเก็บเนื้อเก็บตัวจะทำอะไรคิดอ่านตัดสินใจต้องระวังเพราะอะไร พระจันทร์กับราหูเป็นคู่เขาเรียกว่าคู่เงามืด มีความเข้าใจผิดเกิดขึ้นได้ในการคิดการอ่านการกระทำและการตัดสินใจนะครับ2วัน2กับ3พอ4 5เข้าภพปุตตะโอเคเข้าเรือนพุธเห็นไหมแล้วพุธก็มาเล็งลักด้วยนะครับทีนี้ พอวันที่6 7 8 พระจันทร์อยู่ภพอริ อริอุปสรรคปัญหาใช่ไหมไม่เป็นไรเพราะอะไรพระจันทร์เขาเป็นเกษตร เป็นเกษตรและก็จริงๆแล้วเนี่ยในช่วงนี้ปัญหาเนี่ยมันเจอมาเยอะ <laughs> มันเจอมาตั้งแต่กรกฎาแล้วเพราะอะไร ดาวอาทิตย์ครับดาวเจ้าเรือนปัตตนิไปเป็นมหาจักรเนี่ยในภพอริ การเจรจาติดต่อยังติดขัดอยู่นะยังติดขัดอยู่ยังมีปัญหารวมทั้งเรื่องของคู่ครองคนรัก มันมีความขัดแย้งคิดเห็นไม่ตรงกันนะเพราะอะไร ปัตตนิมหาจักรเนี่ยก็แปลว่าปัตตนิดื้อ <laughs> มหาจักรมันดื้อไงฟักตัวให้เป็นใหญ่นะกว่าจะได้ต้องบุกบันฟันโฉงเฉงเห็นไหมเขาเป็นมหาจักรแล้วเขามาแสดงผลในเรื่องของอุปสรรค ในเรื่องของอริ ดังนั้นตรงนี้ต้องใจเย็นๆสักนิดนึงแต่ถามว่าดวงชะตาท่านเป็น เลวร้ายอะไรหรือไม่ก็ไม่ครับเพราะดาวพฤหัสกุมลักษณ์เป็นทั้งองค์เกณฑ์นะแล้วก็มีดาวพุธดาวศุกร์เป็นอุดมเกณฑ์ด้วยนะครับณระคือโสโรวุโธชีโวสุโกเล่าสหชตนุพันธุเขาเอาปัตตนิและลาภาเห็นไหมเนี่ยดาวพุธดาวศุกร์ได้อุดมเกณฑ์นะอุดมเกณฑ์แล้วก็ดาวพฤหัสได้องค์เกณฑ์เป็นไงล่ะเห็นไหม อุดมเกณฑ์ด้วย2ต่อเลยดาวพฤหัสนะนั้นไม่มีปัญหาครับนะติดขัดปัญหาอะไรแก้ไขไปทีละเรื่องทีละเรื่องนะแต่ถือว่าเนี่ยดาวมาตรงเนี้ยให้คุณนะ อังคารเองก็ไม่ได้เสียหายอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะการงานเห็นไหมการงานเล็งลักเนี่ยงานมันเข้าอ่ะ งานเข้าแล้วเข้าดีเพราะมีดาวพฤหัสตั้งรับ มีดาวพฤหัสตั้งรับ แต่ว่านั่นแหละการติดต่อเจรจารวมทั้งคู่รักคู่ครองเนี่ยจะมีปัญหาเพราะว่าปัตตานีไปอริและเป็นไม่ได้อริธรรมดามหาจักร เล็งกับดาวพระเสาร์ใช่ไหมธาตุไฟกับธาตุไฟร้อนรนมีปัญหากุ้มอกกุ้มใจความรักด้วยเพราะว่าพระจันทร์เนี่ยไหมพระจันทร์ก็เข้ามาพระจันทร์เข้ามาเนี่ยเป็นอริในภพเกษตรเป็นเกษตรในภพอริอันนี้ถือว่าดีนะเพียงแต่ว่าเนี่ย เข้ามาจันทร์ก็จันทร์ดับจันทร์ดับแล้วอาทิตย์เขาเล็งเสากันอยู่เนี่ยเหมือนกับมาขวางทางปืนใช่ไหม ตรงจุดนี้ก็ต้องระมัดระวังเรื่อง ความรู้สึกครับพระจันทร์เป็นตัวแทนของอารมณ์ความรู้สึกเห็นไหมพระเสาร์มันคือความทุกข์เห็นไหมอาทิตย์เนี่ยมหาจักรกับเกษตรเนี่ยเขาชนกันเป็นคู่ธาตุไฟนะจริงๆเสาเนี่ย ให้คุณดีในเรื่องของหลักทรัพย์ทรัพย์สินที่เป็นอสังหาริมทรัพย์และตอนนี้เสาเพนด้วยเนี่ยสัปดาห์นี้เสาเพนเพราะอะไรเห็นไหม เล็งกับพระอาทิตย์ ดาวที่อยู่ตรงข้ามกับพระอาทิตย์จะเพนถ้าเป็นพระเคราะห์วงนอกนะครับเนี่ยถือว่าดีนะเพียงแต่ว่าวินาศก็คือหนุนหลัง พูดง่ายว่าทรัพย์สินสมบัติหรืออะไรก็ตามเนี่ยยังมีหนุนหลังอยู่นะเรื่องของที่ดินการเกษตรโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆยังประสบความสำเร็จครับนะสัปดาห์นี้ถือว่าโอเคเลยนะครับถือว่าโอเคเลยลัคนาราศีกุมเนี่ย ดาวพฤหัสดวงเดียวก็คุ้มครองดวงชะตาได้แถมยังมีอุดมเกณฑ์มาช่วยอีกถึง2ดวงนะสวยงามนะครับถือว่าสวยงามเนี่ยดาวพวกนี้ดีหมดนะเล็งกับดาวพฤหัสนะครับเล็งกับดาวพฤหัสพุธเนี่ยจะมองว่ามรณะก็ไม่เป็นไรมรณะ เล็งลักนะก็แต่เป็นมหาจักรเนี่ยพุธเขาเป็นมหาจักรแล้วก็เป็นราชาโชคและเป็นอุจจวิราชอีกเพียบเลยตำแหน่งดีนะครับแบบนี้ถือว่าโอเคนะครับพุธเป็นอะไร ปุตตะเนี่ยการเริ่มต้น เนี่ยถ้า ลัคนาราศีกุมดูแล้วมันน่าจะมีปัญหาเรื่องคู่ครองคนรักนะคนรักสามเศร้าการตัดสินใจอะไรเงี้ยมันมีแนวโน้มตรงนี้อยู่เพราะอะไรมรณะมาปัตตานีไปอริ แล้วดูดิพุธศุกร์เนี่ยเป็นคู่อารมณ์ความรักความรู้สึก เล็ง นะแต่ตัวท่านเองเนี่ยอยู่ในฐานะที่ตัดสินใจได้อย่างดีครับเพราะว่าดาวพฤหัสกุมลักษณ์ให้คุณต่อดวงชะตาเดี๋ยวสัปดาห์ถัดๆไปดาวอาทิตย์ย้ายเข้ามาเล็งเนี่ยปัตตานีเป็นเกษตรเนี่ยโป๊ะเชะเรื่องคู่สวยงามนะเล็งดาวพฤหัสเพนโอ้โหคู่มิตรด้วย ไฮไลท์น่าจะอยู่ที่สัปดาห์ถัดๆไปก็คือหลังประมาณหลังวันที่17ครับจะสวยงามนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกุมครับคลิปนี้ประมาณนี้ยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามอย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับที่ท่านเห็นอยู่คือดวงพิชัยสงครามนะครับ ทำไว้เพื่อบูชาดวงชะตา นะครับก็ถ้าท่านสนใจนะก็ติดต่อมาได้ทีนี้ผมจะรีวิวให้สั้นๆ นะครับเป็นคลิปแนะนำนะครับเดี๋ยวจะมีการ อธิบายไว้เป็นคลิปต่างหากนะครับก็ดวงพิชัยสงครามเนี่ยการจะหาได้เนี่ยต้องคำนวณด้วยมือนะเพราะว่าเป็นศาสตร์ชั้นสูงต้องวางลัคนา มหานาที5ชั้นแล้วก็ต้องคำนวณด้วยมือซึ่งจะถูกต้องแม่นยำ นะครับเพราะว่าในการ ใช้โปรแกรมคำนวณทั่วไปเนี่ย เวลาที่ดวงชะตาคาบเกี่ยว นะครับก็ โปรแกรมเนี่ยอาจจะแบบปัดขึ้นปัดลงอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยอันเนี้ยจะได้ตำแหน่งที่แท้จริงนะเห็นไหมจะได้ตำแหน่งการคำนวณตัวเลขต่างๆนะครับ แล้วเมื่อได้ดวงชะตาของท่านมาแล้วเนี่ยก็จะบรรจุดวงชะตาท่านไว้ตรงกลางเนาะล้อมรอบด้วย ยันเขาเรียกว่าเพชรพยุหะหรือเป็นค่ายกลน่ะเหมือนกับท่านเป็นผู้นำทัพอ่ะแล้วก็ มีทหารลายล้อมรอบนะและบรรจุด้วยคาถาบาลีนะ56บทนะหัวใจคาถา56บทก็เรียกว่า ดีทั้งในด้านของพุทธคุณ นะในการบูชาดวงนะเนี่ยมี คำนวณได้ทั้งหลักอินทพาธและบาทจันทร์นะครับ แล้วก็นี่2ดวงนี้ก็คือดวงขับหมายถึงว่าการ เขาเรียกว่า เสริมดวงในจุดที่ดีแล้วก็แก้ดวงในจุดที่เสียการทำดวงพิชัยสงครามนี้ท่านก็เขาเรียกว่าดีในแง่มหาอุด และมหาลาภ นะก็คือ พูดง่ายๆว่าแก้ในจุดที่เสียแล้วก็เสริมในจุดที่ดีนะใครมีไว้ก็เป็นการเขาเรียกว่าเสริมมงคลดวงชะตาเพราะเป็นดวงชะตาของท่านเอง นะครับ มันคือการเขาเรียกว่า เสริมดวงให้กำลังใจแหละนะและเวลาเราไปบูชา เทพเจ้าองค์ไหนหรืออะไรก็ตามเนี้ยก็ดีแต่ว่า อย่าลืมตัวเองนะเนี่ยการทำดวงพิชัยสงครามก็คือการเริ่มที่ตัวเองการทำด้วยตัวเองด้วยนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็ติดต่อมานะครับเพราะว่ารายละเอียดเยอะนะครับรายละเอียดเยอะ นะครับก็เลยต้องขออนุญาตนะครับ รีวิวไว้สั้นๆแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าท่านใดสนใจนะก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ